สวัสดีครับ มาพบกับผมบีกับรายการ Money Fast เช่นเคยนะครับผมวันนี้เรามาดูตลาดหุ้นนะครับ วันนี้เป็นวันที่ แปด นะครับ เดือน สิบสอง นะครับ สองห้าหกสาม นะครับอ่าเราจะมาดูกันว่าเอ่อวันนี้มีตัวไหนน่าสนใจน่าเข้าซื้อบ้างนะครับอ่าเดี๋ยวผมเปิดพอร์ตผมเลยละกันนะครับ ไม่ไม่รีรอแล้วนะครับ ก็มี W นะครับ W W นั่นเองนะครับ ก็ผมซื้อไว้ที่ยี่เอ่อศูนย์จุดยี่สิบเจ็ด นะครับ ก็ตอนนี้เข้าซื้อได้นะครับ ก็เหมาะสมนะครับในราคานี้นะครับราคามันอาจจะขึ้นได้ถึงอย่างที่ดูไว้นะครับ ก็คือขึ้นได้ถึง สี่สิบ กว่าสตางค์นะครับนะครับ ซื้อไว้ที่ถ้าเราซื้อไว้ที่เอ่อยี่สิบเจ็ดเนี่ยถือว่าถูกมากนะครับ ก็ขึ้นได้อีกนะครับ แล้วกราฟตัวกราฟมันก็สวยมากนะครับ ก็คือเอ่ออ่าเดี๋ยวเรามาดูสแกนกราฟกันนะครับ กราฟของ W ครับ เป็นกราฟ week นะครับ อันนี้เป็นกราฟ เออกราฟ month โทษที กราฟ month เดี๋ยวเราปรับเป็น week ก่อนละกันนะครับด้วยตัว volume ที่เข้ามานะครับ แล้วเส้นเขียวเนี่ยก็ยังอยู่ตรงกลางระหว่างเส้นเหลืองนะครับหรือเส้น เอ ดี เอ็กซ์ นั่นเองนะครับผม เอ ดี เอ็กซ์ เอ ดี ไอ นะครับผม มันเป็นบวกอยู่นะครับ แล้วก็น่าสนใจนะครับในแล้วก็ส่วน volume ในการ เอ็น วี ดี อาร์ เนี่ยขึ้นไปขึ้นมาสูงอยู่นะครับ ตอนนี้ก็น่าสนใจนะครับ ก็ถ้าเพื่อนสนใจก็เข้าได้นะครับ ราคาก็ไม่ได้แพงไม่แรงอะไรนะครับ แล้วก็วันนี้ครับกราฟพาราโบลิกที่เป็นกลมๆที่เราเห็นนะครับ ก็มันก็ไต่ขึ้นอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นก็คือมันยังไม่เซ็ตตัวนะครับ ก็น่าจะไปหยุดอยู่ที่ข้างบนนี้นะครับ และหรือหรือมากกว่านี้นะครับ มันสามารถขึ้นไปได้อีกนะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้สามารถเข้าซื้อได้อย่างปลอดภัยนะครับ แล้วก็ได้กำไรแน่นอน ขึ้นแค่หน่วยสตางค์ก็บวกแล้วครับผมบวกเป็นพันแล้ว อันนี้ผมซื้อไว้น้อยนะ ซื้อไว้แค่เกือบ สามหมื่น เองนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่ผมเข้าเข้าซื้อไว้นะครับ ก็คือ ซิส นะครับ ก็อ่านว่า ซิส แล้วกันเนาะ แล้ว เอส ไอ ซี ที นะครับ ผมเข้าซื้อไว้ สามสิบ สามสิบเจ็ด นะครับ สี่จุดสามเจ็ด นะครับแต่จริงๆ ตอนนี้มัน สี่จุดสามหก ถ้าเพื่อนเข้าซื้อก็น่าจะตัดสินใจได้นะครับเอ่ออ๋อผมเข้าซื้อไว้ สี่จุดสามหก นั่นแหละถูกแล้วนะครับ ที่ที่บอกว่าเอ่อหุ้นตัวนี้ทำไมถึงน่าเข้าซื้อนะครับ ลองดูกราฟกัน ก็อันนี้เป็นกราฟกราฟ day นะครับ กราฟ day เนี่ยก็คือพาราโบลิกนะครับ มันช้อนเข้าข้างล่างนะครับ แล้วก็เส้นเหลืองเอ่อเส้นเหลืองกับเส้นเขียวนะครับ มันก็ใกล้ cross กันนะครับ แล้วก็มี volume อยู่สวยกำลังดีนะครับ น่าจะขึ้นดีนะครับ เราก็มาดู week กัน เอ่อ ซิส ที่เป็น week แล้วนะครับ เอ่อตัว volume ที่เราเห็นนะครับ มันอาจจะดูห่างๆนิดนึงนะครับ มันอาจจะดูแบบไม่ไม่ได้โดดเด่นอะไร แต่ว่า parabolic กำลังช้อนขึ้นนะครับ คือ เอ่อกราฟตัวนี้มีการ มีการขึ้นนั่นเองนะครับ ขึ้นกำลังขึ้น มีแรงแรงดันขึ้นนะครับ มีแนวต้านที่ดีนะครับ แนวต้านแนวรับที่ดี มันอาจจะดู sideway บ้างบ้างเอ่ออย่างที่เพื่อนเห็นนะครับ มันอาจจะดู sideway ดูแบบว่าไม่ค่อยไม่ค่อยมี volume อะไรเท่าไหร่ แต่ว่าเราก็ถือเป็นระยะประมาณ day หรือถือเป็นระยะ week ก็ได้นะครับผม ก็ ตัวนี้ผมตัดสินใจก็คือน่าจะประมาณ สามถึงสี่ วันก็ขายนะครับ โอเคขึ้นแล้วด้วยนะครับ เมื่อกี้ยังติดลบอยู่นะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือ เอ่อ Meta นะครับ เอ่อ Meta อะไร Meta อ่านว่า Meta แล้วกันนะ Meta โอเค อ่า Meta ก็ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งครับ โอเค Meta ก็มันเป็น volume ที่ดีนะครับ เข้าในส่วนของ Day นะครับ เมื่อเมื่อ สาม วันที่แล้วเนี่ยโห กระฉูดเลยนะครับ พุ่งเลยนะครับ แล้วก็เส้นเขียวก็กับเส้นเหลืองก็ห่างกันนิดนึงก็แต่ตัว เอ็น วี ดี อาร์ ก็ถือว่ากำลังค่อยๆขึ้นนะครับ มันก็จะดันขึ้นไป ผมว่ามันก็คงมีแนวต้านอยู่ช่วงประมาณนี้อาจจะ sideway นิดหน่อยนะครับ ระยะการถือก็ เอ่อเรามาดู week ด้วยนะครับ ระยะการถือเนี่ย week เนี่ยเอ่อเส้น parabolic นะครับกำลังขึ้นเอ่อดันข้างล่างอยู่นะครับ ก็แสดงว่าหุ้นตัวนี้มีการขึ้นของอาทิตย์นี้แน่นอน แล้วเส้นเขียวกับเส้นเหลืองกำลังจะ cross กันนะครับ ก็ภายในสิ้นอาทิตย์นี้อาจจะขายได้ทำกำไรนะครับผมประมาณนี้ เอ่อเส้นแนวต้านมันก็อาจจะไปอยู่ที่ประมาณ เอ่อสี่ สี่สิบกว่าสตางค์นะครับ เดี๋ยวขอซูมเข้าไปนิดนึงนะครับ จะได้เห็นกันชัดๆเนาะว่าว่าเป็นยังไงว่าว่ามันดีไหมนะครับ โอเคนะครับ เอ่อตัวแนวต้านมันน่าจะอยู่ประมาณ ศูนย์จุดสี่ กว่าๆห้าอะไรเงี้ยครับห้ากว่าๆห้าห้าอะไรเงี้ยครับ ก็ตัวนี้ทำนิดเดียวก็ได้กำไรแล้วครับผมก็ถือว่าโอเคนะครับผม เดี๋ยวสักครู่นะครับ อ่า เรามาดูตัวต่อไปนะครับ เมื่อกี้ซูมมากไปหน่อย โอเคครับผม มาดูตัวต่อไปก็คือ BCPG นะครับ เอ่อ ผมซื้อเข้าซื้อไว้ที่ราคา สิบสี่จุดเก้าศูนย์ นะครับผม สิบสี่จุดเก้าศูนย์ เนี่ย เอ่อ ทำไมผมถึงซื้อตัวนี้ก็เพราะว่าผมก็สแกนเจอเหมือนกันนะครับ สักครู่นะครับ BCPG นะครับผม โอเค อันนี้เป็นกราฟ week นะครับ กราฟ week ก็ parabolic เขากำลังขึ้นนะครับ parabolic เขากำลังช้อนขึ้นนะครับ แล้วก็มี volume เส้นกำลังเขียวกำลังจะ cross กับเส้นเหลืองนะครับ ที่เพื่อนเห็นนะครับ ก็น่าจะภายในหนึ่ง week นี้เราก็น่าจะทำการขายได้นะครับผม แล้วก็ตัว day เรามาดู day ของมันดีกว่านะครับ ตัว day ของมัน ก็กำลังทะยานขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นแนวต้านมันก็อยู่ที่ สิบห้าจุดสองศูนย์ นะครับ โดยประมาณนะครับ ก็เดี๋ยวเราลองตีเส้นดูก็ได้นะครับ โดยประมาณก็คือ สิบห้าจุดสองศูนย์ นั่นแหละครับ เดี๋ยวเราดึงลงมานะครับ สองศูนย์ไหม อ่า สิบห้าจุด ห้าหนึ่ง ด้วยนะครับ สูงอยู่เหมือนกัน แล้วก็ เอ็น วี ดี อาร์ นี่ขึ้นไปสูงแล้วนะครับ ถ้าเป็นส่วนของ Day นะครับ ก็เส้นเขียวก็ห่างกันนิดหน่อยนะครับ ส่วนถ้าเป็นมันเมื่อกี้เรา week ไปแล้วเนอะแล้วก็ day แล้วก็มัน มันก็กำลังขึ้นนะครับ จะเห็นว่า parabolic ช้อนข้างล่างนะครับ แล้วก็เส้นเขียวกับเส้นเหลืองนี่ cross กันกำลังจะตัดกับเส้นแดง แล้วก็ตัว เอ็น วี ดี อาร์ เนี่ย ทะยานขึ้นแล้วนะครับ พุ่งขึ้นแล้ว เราก็จะมาลุ้นกันนะครับว่ามันจะขึ้นไปถึง curve เท่ากับจุดนี้หรือเปล่านะครับผม โอเค ถ้างั้นก็ตัวต่อไปเลย เป็น เอ่อ ANAN นะครับ A A N A N นะครับผมเข้าซื้อที่ เอ่อ หนึ่งจุดแปดสี่ นะครับ จริงๆคือลูกขายผมลูกทีมผมเนี่ยเข้าซื้อที่ หนึ่งจุดแปดศูนย์ นะครับ แล้วก็ เอ่อผมเข้าซื้อได้แพงกว่าเขาอีกด้วยนะครับ ก็ทำกำไรอยู่ที่ประมาณเนี่ยครับ ก็ สามพัน กว่าบาทแล้ว จริงๆขึ้นเมื่อเช้าขึ้นไปถึงประมาณ ห้าพัน กว่าบาทนะครับ แต่ผมยังไม่ได้ขายนะ ไม่ได้เทรดออกนะครับ เพราะว่า ตัวนี้จะถือถือสักประมาณอาทิตย์หนึ่งนะครับ เรามาดูหุ้นตัวหุ้นกันว่าเป็นยังไงนะครับ ตัวกราฟนะครับ ตัวกราฟเนี่ย ตัวที่เป็นมันนะครับกำลังกำลังดันตัวขึ้นนะครับกำลังทะยานขึ้นนะครับ มีเส้นเขียวกำลังจะตัดผ่านเส้นแดงเหมือนกันนะครับกำลังจะเข้าคอร์สกับเส้นเหลือง เพราะฉะนั้นคือมีมี volume เข้าดีแน่อยู่แล้วนะครับ แล้วก็ตัวเนี้ยดูเส้นมันอาจจะดูเล็กไปนิดนึงนะครับ คือเส้นมันก็พยายามจะ เหมือนทะยานขึ้นนิดนึงนะครับ เราเรามาดูของที่เป็น week ดีกว่านะครับ ปรับเป็น week นะครับ โอเค เป็น week เนี่ยเห็นชัดเลยนะครับ ว่า มีการดันตัวขึ้น parabolic ดันช้อนขึ้นนะครับ แล้วก็มีระยะ feed ที่ดีเลยนะครับ เพราะฉะนั้นคือ ตอนนี้เขาหลุดแนวต้านเป็นแนวแรกไปแล้ว น่าจะไปหยุดที่แนวนี้นะครับผม เอ่อสองบาท สองบาทกว่านะครับสองบาทสิบเอ็ดสตางค์นะครับ แล้วก็สังเกต volume กับเส้นเขียวครับ ทะยานขึ้นพร้อมกันนะครับกำลังจะไป cross กัน ด้านบนนะครับ โทษที โอเค แล้วก็ เอ็น วี ดี อาร์ นะครับ ก็กำลังทะยานขึ้นเหมือนกัน เพราะฉะนั้นคือตัวนี้ก็น่าสนใจนะครับ ถ้าใครจะช้อนซื้อไว้ก็ ดูราคานิดนึง แล้วก็ถ้าสนใจจริงๆก็เข้าซื้อนะครับ แล้วก็ A ซี อี นะครับที่ผมซื้อไว้นะครับอีกตัวหนึ่ง ACE เนี่ยเข้าซื้อที่ราคา สามจุดหกสี่ นะครับ ถ้าใครซื้อได้ถูกกว่านี้นิดนึงก็โอเคนะครับ สามจุดหกสี่ นะครับ แล้วก็เอ่อ ACE นะครับผมโอเค ตัวนี้นะครับ อันนี้เป็นกราฟ day นะครับ เอ้ยกราฟ week โทษทีกราฟ week นะครับกราฟ week parabolic ก็กำลัง ช้อนเข้าข้างล่างเหมือนกันนะครับ มีการ sideway นิดหน่อยนะครับ ตรงนี้ที่เห็น แล้วก็เส้นเขียวกับเส้นเหลืองเนี่ยกำลังจะ cross หรือตัดผ่านหรือเส้นเขียวกำลัง จะทะยานขึ้นนะครับ เพราะ เอ็น วี ดี อาร์ เนี่ยมันหลุดเส้นสีส้มนี้ขึ้นไปนิดหนึ่งละ ดันขึ้นไปนิดหนึ่งแล้วครับ ก็น่าจะโอเคนะ คราวนี้คือเป็นส่วนของ week นะครับ แล้วก็มาดูของ day นะครับ day เนี่ยก็คือเขา sideway อยู่ช่วงนี้ที่จะที่เห็นนะครับ ก็เรา volume เข้าเนี่ยอาจจะดูไม่เยอะเท่าไหร่ที่ที่มันถูกดึงลงมาเป็นสีแท่งแดงเนี่ย เพราะว่ามันเนี่ยครับมีการเทขายออกตอนช่วง ช่วงเช้านะครับ น่าน่าจะช่วงเช้าที่ผ่านมานะ ช่วงเช้า เอ้ยไม่ใช่สิ โทษที วันศุกร์นะครับ วันศุกร์มีการเทขายออกนะครับ แต่ยังไงก็หุ้นตัวนี้ก็น่าสนใจอยู่ดีนะครับ เพราะว่า เอ่อถึงเส้นเขียวกำลังจะดิ่งลงก็จริงนะครับ แต่ว่ามันมีในส่วนของความน่าสนใจของของกราฟที่เป็นกราฟมันกราฟ week นะครับ กราฟ week เนี่ยการทะยานขึ้นของเขาน่าสนใจอยู่นะครับ แล้วก็ในส่วนของกราฟ มันนะครับ กราฟมันก็คืออยู่จุดบนนะครับกำลังขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นคือความน่าสนใจของเขามีเขามี volume เข้าตลอดนะครับ ก็น่าสนใจดีนะครับ ถ้ายังไงเพื่อนๆลองตัดสินใจดูอีกทีว่าชอบตัวไหนอะไรยังไงนะครับ จริงๆผมอ่ะมีสแกนไว้เยอะมากนะครับ ก็ คือสแกนหุ้นไว้นะครับ ตั้งแต่เมื่อวานนะครับ ตอน วันจันทร์ที่หยุดมานะครับ อ่าเนี่ยครับสแกนไว้เกือบยี่สิบตัวนะครับ ตังค์ไม่พอซื้อนะครับ ต้องบอกก่อน ตังค์ไม่พอซื้อครับ ก็มีเนี่ยครับเถ้าแก่น้อยนะครับ ที่น่าสนใจนะครับ น่าเข้าซื้อนะครับ น่าจะตอนนี้น่าจะสิบสองบาทแล้วนะครับ แล้วก็ เอ่ออันนี้เป็นหุ้นต้องบอกก่อนนะครับ ถือประมาณ week หนึ่งเกือบหมดนะครับอ่าที่เป็น day ที่เราจะทำกำไรรายวันเนี่ยอาจจะน้อยนิดนึงนะครับ เพราะว่า เอ่อตัวหุ้นเนี่ยไอ้กราฟของเอ่อเว็บนี้เขาเป็นกราฟที่ไม่ได้เป็นกราฟ real time นะครับ เป็นกราฟแบบ เขาเรียกว่าเป็นเป็นกราฟแบบเอ่อต่อวันนะครับอ่าเขาจะเก็บข้อมูลต่อวัน โอเค ถ้ายังไงก็เพื่อนลองตัดสินใจนะครับอ่าแล้วผมก็มี เรื่องของ Bitcoin นะครับ Bitcoin เงิน Cryptocurrency นะครับ ถ้าตอนนี้เพื่อนๆตามทันเนาะ อ่าก็ ลองถ้าสนใจนะครับ เอ่อลองลองสมัครกันจริงๆมันฟรีนะครับ ไม่ได้เสียค่าใช้จ่ายอะไรนะครับ อย่างเนี้ยครับมันเป็นเว็บเหมือนเว็บเบราว์เซอร์อันหนึ่งนะครับ ที่เปิดขึ้นมาแล้วมันก็จะทำการขุดเหมืองนะครับ เนี่ยครับขุดเหมืองอยู่นะครับ ตอนนี้มันกำลังสตาร์ทอัพนะครับ เพื่อนจะสังเกตว่าผมขุดไป สามสี่ วันเนี่ยมีคนมาร่วมขุดแล้ว เหมืองผมเริ่มใหญ่แล้วก็คือมีคนมาช่วยขุดนะครับ ถ้าเพื่อนสนใจเนี่ยเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างนะครับ หรือเพื่อนสนใจก็ดูใน channel ผมก็ได้นะครับ ว่ามันจะมีแนะนำอยู่นะครับ การขุดเนี่ยก็คือไม่มีอะไรครับ ไม่ต้องใช้สเปคสูงคอมพิวเตอร์อะไรมากมายครับ อย่างคอมพิวเตอร์ที่ผมใช้เนี่ย เพื่อนๆจะเห็นว่าสเปคต่ำมากนะครับ ไม่ได้ไม่ได้สูงนะครับ เป็นคอมพิวเตอร์เมื่อ ห้า ปีที่แล้วนะครับ ผมเอาไว้สำหรับเทรดหุ้นนะ อ่าเนี่ยครับ สเปคคือ Intel Core ไอ สาม สามจุดสาม เนี่ยฮะ สามสามสามศูนย์เนี่ยครับ แล้วก็แรมก็ประมาณ สิบสอง กิกนะครับ โดยประมาณ แต่ว่าตอนนี้มัน preview อยู่แค่ สิบ กิก อะไรประมาณนี้ก็ว่าไปนะครับ แล้วก็ การ์ดจอเป็น จี ที เอ็กซ์ หนึ่งศูนย์หกศูนย์ ซึ่ง เอ่อผมจะบอกว่า ไอ้ไอ้ การขุดเหมืองของเราเนี่ย เว็บไซต์เนี้ยเป็น Cryptotab เนี่ยครับ Cryptotab นี่เป็นของ Google นะครับ เพราะฉะนั้นคือปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ คลิปเอ่อ Google เขาทำไมถึงให้เราขุดนะครับ แล้วก็ทำไมเขาไม่ต้องเราไม่ต้องไปซื้อคอมพิวเตอร์แบบราคาเป็นแสนหลายแสนมาขุดเหมืองนะครับอีกนะครับ เพราะว่าเอ่อเราเหมือนนึกสภาพเราเหมือนเสาสัญญาณโทรศัพท์ครับ เราเป็นเสาสัญญาณให้เขาเหมือน เอ เอส ดี Tag เนี้ยเขาปล่อยสัญญาณมาแล้วเรามีเสาอยู่แล้วก็ปล่อยเสาอากาศให้เขาในการส่งไปให้คนอื่นต่ออีกทีหนึ่ง เพราะฉะนั้นก็คือเราเหมือนโหนดให้เขาครับในการส่งข้อมูล ถามว่ากินสเปคไหมไม่ได้กินเยอะแยะอะไรครับ ก็ปกติไม่ไม่ได้ใช้ไฟเยอะ ผมก็ดู YouTube อะไรต่างๆได้ปกติ เพื่อนๆจะเห็นว่า อันเนี้ยมันคือเว็บเบราว์เซอร์นะครับ ก็คือเหมือนกับที่เราใช้เป็น Chrome เป็นเอ่อ Firefox เป็นในส่วนของ Internet Explorer นะครับเนี่ยครับกดเข้าได้เหมือนกันหมดทุกอย่างครับ เข้าเว็บเข้าอะไรได้ปกตินะครับ ก็คือเราขุดไปด้วยครับ มันจะขึ้นตัว C ที่ตรงนี้นะครับ มันก็คือตอนนี้มันขุดอยู่ครับเนี่ยตอนนี้ที่เราดูหนังฟังเพลงอะไร ต่างๆ มันขุดอยู่ตลอดเวลานะครับเนี่ยครับ มันมันจะทำการขุดอยู่ตลอดเวลานะครับ เพราะฉะนั้นคือ ปลอดภัยแน่นอนนะครับ แล้วก็ผ่านอะไรก็คือผ่านอีเมลเรานะครับ เราก็ไปสมัคร เอ่อกระเป๋าตังเป็น wallet นะครับ กับ กับทางเว็บที่ผ่านกกตผมก็จะมีแนะนำไว้ในไว้ใน channel ผมเนาะก็คือแบบ Bitkub อย่างเงี้ยครับ หรือเอ่อ Zipmex นะครับ ก็คือผ่านกกตประเทศไทยนะครับ เพราะฉะนั้นคือเขาปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ในส่วนตรงนี้นะครับ การขุดเหมืองเนี่ยก็คือขุดได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เจ็ด วันเลย มันจะไม่เหมือนตลาดหุ้นนะครับ ซึ่งตอนนี้เพื่อนๆอาจจะถามว่า อ้าว ขุดไปทำไม ก็คือผมมีกระเป๋าตังค์มี wallet เนี่ยครับ แล้วผมก็ลงทุนอยู่นะ เนี่ยเนี่ยครับ ลงทุนอยู่ ผมซื้อหุ้น เออไม่ใช่หุ้น ซื้อบิตคอยน์เหรียญบิตคอยน์นะครับ ซื้อไปประมาณอันอย่างเงี้ย สี่หมื่นกว่าบาทเนี่ยครับ ซื้อซื้อเหรียญไว้นะครับ ทำเพื่อทำกำไรนะครับ ขายเหรียญออกมาแล้วผมก็เทรดออกมา เอ่อ คือโอนกลับมาเป็นเงินนะครับ เป็นเงินเข้าบัญชีธนาคาร อันนี้ถ้า Bitkub เนี่ยเขาจะลิงก์กับบัญชีธนาคารกสิกรดีนะครับ ก็คือ เอ่อถอนไม่เกินสองล้านเนี่ยภายใน ภายในสิบนาทีนะภายในสิบนาทีหรือไม่ไม่เกินสี่ชั่วโมงอะไรประมาณนี้นะครับ ก็อย่างตลาดหุ้นที่เราใช้อยู่เนี่ยถ้าเกิดเราจะถอนใช่ไหมครับเราต้องใช้เวลาถึงสองวันใช่ไหมครับถอนวันนี้ เอ่อแล้วก็ต้องรอ clearing อะไรของมันต่างๆอะไรเงี้ยอ่าแล้วก็ เราถึงถอนได้เข้าบัญชีเหมือนกัน แต่อันเนี้ย ถ้าเราจะถอนเนี่ยก็คือถอนเข้าบัญชีเราโดยตรงนะครับภายในไม่เกินสิบนาทีนะครับ เห็นที่เขาบอกไว้จริงๆคือเขาการันตีไว้ไม่เกินห้านาทีนะ ไม่เกินสองล้านนะภายในห้านาทีนะครับแต่ถ้ายอดถึงสองล้านผมว่าน่าจะใช้เวลาสักหน่อยนะน่าจะใช้เวลาสักหน่อยแต่ถ้าเกินกว่านั้นก็คือจะใช้เวลายี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับ แล้วก็ การเข้าซื้ออะไรต่างๆเนี่ยเดี๋ยวพอเอ่อที่ผมขุดไว้ใช่ไหมครับพอผมขุดไว้เนี่ยเราจะมีกระเป๋า wallet ที่เพื่อนเห็นตรงนี้ครับเป็นเงินของฉันเนี่ยครับ wallet เนี่ย เอ่อเราก็จะโอนเข้ามาสมมุติเราไอ้ไม่ได้สมมุติเลยดีกว่าอันนี้เป็นเงินที่เราขุดก็คือ Bitcoin อ่ะโทษทีครับหลุดไปแล้ว อ่า หลุดซะแล้ว ไม่ทำเข้าไม่ได้ละโอเคไม่เป็นไรอันนี้ก็ได้ครับ สมมุติว่าเนี่ยกระเป๋าเงินดิจิตอลของเรานะครับ เรามีตังค์อยู่เท่าไหร่อย่างเงี้ยผมมีเว็บเนี้ยผมมีอยู่หมื่นหนึ่งหมื่นสองสองร้อยบาทนะครับหมื่นสองร้อยบาทเนี่ย เราที่เราขุดคือเป็นหน่วยเป็นเหรียญ บี ที ซี นะครับเป็น Bitcoin ตัวนี้นะครับผมให้เพื่อนดูราคาก่อนว่าตอนนี้หนึ่งเหรียญ Bitcoin ครับ ถ้าเป็นสมัยก่อนไม่กี่หมื่นนะครับ แต่ตอนนี้หนึ่งเหรียญ Bitcoin นะครับ เดี๋ยวดูนะครับ คือตัวนี้นะครับ หนึ่งเหรียญ Bitcoin เนี่ย คิดเป็นเงินไทยอยู่ตอนนี้ก็คือ ห้าแสนเจ็ดหมื่นแปดพัน บาทนะครับสมัยก่อนคือแค่หมื่นเดียว เพื่อนซื้อหมื่นหนึ่งสมัยก่อนได้หนึ่งเหรียญ Bitcoin นะครับ ซึ่งที่เรากำลังขุดกันอยู่ตอนนี้คือ คริปโตเคอเรนซีที่เราขุดอยู่ตรงนี้ครับที่ทำเหมืองอยู่ตรงนี้ ถ้าตรงนี้เป็นเลขหนึ่งครับเพื่อนจะมีตังค์ห้าแสนเจ็ดหมื่นเลยนะครับ โอนเข้าบัญชีกระเป๋าดิจิตอลแล้วโอนเข้าบัญชีแบงก์เราอีกทีหนึ่งได้เลยนะครับซึ่งผมอ่ะจะขุดไปเรื่อยๆผมอาจจะใช้เวลาเป็นปี ก็ขุดไปครับฟรีไม่เราอินเทอร์เน็ตเราเป็นแบบ เราก็เปิด YouTube ขายเทรดหุ้นไปนะครับอันนี้ขุดฟรีไม่เสียสักบาทนะครับเพราะฉะนั้นคือ เราก็ขุดเป็นเป็นปีครับ หาเพื่อนร่วมขุดไปเรื่อยๆพอขุดไปขุดไปเรื่อยๆแล้วถ้ามันได้ถึงหนึ่งเหรียญผมก็ได้ตังค์ห้าแสนนะครับ มันง่ายแค่นั้นนะครับไม่มีอะไรซับซ้อนไม่ต้องเสียอะไรและใช้ Gmail เท่านั้นนะครับในการขุดนะครับก็คือ Account Gmail เท่านั้น ลิงก์ก็ ถ้าเพื่อนสนใจก็อยู่ใน Channel ผมนะครับกดดูใน Channel ผมได้เลยนะครับ หรือเดี๋ยวผมฝากลิงก์ไว้ข้างล่างแล้วกันนะครับถ้าสนใจนะครับโอเคบ๊ายบายนะครับสวัสดีครับขอให้ทุกคนแบบร่ำรวยนะครับมีเงินกินขนมกันทุกวันนะครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ